สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเตาแก๊สฐานกระจกรุ่น Spiral ทู บี ซึ่งเป็นเตาแก๊สฐานกระจกนิรภัยสีดำ ขนาดกว้าง เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร และมีด้านลึกอยู่ที่ สี่สิบสอง เซนติเมตร ประกอบไปด้วย สอง หัวเตา โดยแผ่นปิดหัวเตาผลิตจากทองเหลือง และมีท่อส่งแก๊สชนิดเหล็กหล่อ จุดเด่นของเตาแก๊สรุ่นนี้ คือหัวเตาจะถูกออกแบบให้เปลวไฟหมุนขึ้นเป็นเกลียว และพุ่งสู่ก้นภาชนะโดยตรง ทำให้เตาแก๊สรุ่น Spiral ทู บี มีกำลังไฟรวมสูงถึง หนึ่งหมื่น วัตต์ เตาแก๊สรุ่นนี้มีระบบจุดติดอัตโนมัติด้วยแบตเตอรี่ หรือถ่านไฟฉายขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์ หรือไซส์ D หัวเตาแก๊สสามารถปรับหรี่ไฟวงในวงนอกได้ วงในสำหรับการทำอาหารที่ไม่ต้องการใช้กำลังไฟสูง เช่นการอุ่นอาหารเป็นต้น และสามารถใช้ไฟทั้งวงในวงนอกพร้อมกันสำหรับการทำอาหารที่ต้องการใช้กำลังไฟสูง เช่นการผัดเป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นเตาแก๊สรุ่นนี้ยังมีระบบ safety หรือระบบตัดแก๊สอัตโนมัติในทันทีเมื่อเปลวไฟดับลง หากคุณลูกค้ากำลังมองหาเตาแก๊สกระจกนิรภัยสีดำจำนวน สอง หัวเตาที่มีระบบ safety อย่าลืมเตาแก๊สรุ่น Spiral ทู บี จาก EVE ด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับเตาแก๊สรุ่น Spiral ทู บี ได้แก่ หนึ่ง ตะแกรงรองภาชนะชนิดเหล็กหล่อจำนวน สอง ชิ้น สอง ตะแกรงรองสำหรับภาชนะขนาดเล็กจำนวน หนึ่ง ชิ้น สาม หางปลาไหล สี่ ถ่านไซส์ D จำนวน หนึ่ง ชิ้น ห้า คู่มือการใช้งาน หก บัตรรับประกัน